สวัสดีค่ะ วารุณีพาทุกคนมากินขนมจีนอีกแล้วค่ะทุกคน ขนมจีนถ้วยใหญ่ๆ ด้วยราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน 20 บาท ทุกคนดูความอลังการของขนมจีน เยอะมาก 20 บาทนะคะทุกคน แล้วก็จะมีทั้งน้ำยา น้ำยากะทิ น้ำยาไทย แล้วก็น้ำยาปลาแดก น้ำยาปลาร้าต้ม อร่อยค่ะทุกคน อร่อย อร่อย ผ่าน ผ่าน หนึ่งคือความเยอะ สองคือความนัว ได้อยู่นะคะ ความนัวก็ได้อยู่ รสชาติโอเคเลยทุกคน อิ่ม อิ่ม ทั้งถูกทั้งอิ่ม อร่อยค่ะทุกคน มาค่ะ ขนมจีนน้ำยากันวันนี้ ขนมจีนน้ำยากับวันทำงาน ที่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วารุณี เธอมาหนองพอก เธอกินแต่เส้นเลยนะ ไม่กินเส้นไม่ได้ทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรเลย ก็เลยเส้นอย่างเดียว ได้อยู่นะทุกคน เข้มข้นเลย ที่เขาขาย 20 บาทก็คือเขาจะไม่มี บางร้านเขาขายเขาก็จะมีตับไก่ ตีนไก่ เครื่องในอย่างนี้เนาะให้ แต่อันนี้ก็เป็นน้ำยา น้ำยาปลา กับขนมจีนล้วนๆ กับน้ำยาแค่นั้น ไม่มีน่องไก่ ไม่มีเครื่องในพิเศษอย่างเงี้ย ถ้าพิเศษก็จะเพิ่มไปอีก แต่ร้านนี้เขาไม่มีก็เลยได้แค่นี้ อร่อยค่ะทุกคน มาค่ะ กินด้วยกัน ขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลา อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาปลาทู กลิ่นปลาทูออกเหรอ เต็มเต็มคำ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้วารุณีขออนุญาตกินขนมจีนเต็มๆ ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามวารุณีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ